ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 2 กันยายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด 6 กับ 7 ฟัน 7 เจาะ 62 63 64 72 73 เม็ดเดียว 79 ชุด 3 ตัว 379 568 และ 276 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด 5 กับ 8 ฟัน 8 เจาะ 52 53 54 82 83 เม็ดเดียว 80 ชุด 3 ตัว 980 452 และ 356 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด 1 กับ 4 ฟัน 4 เจาะ 12 13 15 42 43 เม็ดเดียว 48 ชุด 3 ตัว 948 912 และ 345 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ